โอเคครับทุกคนวันนี้ <laughs> ไม่มีเลยนะผมผมแย่งน้องเล่น ไม่รู้อ่ะอยู่ๆก็แบบว่ากดเข้ามาเกม อาร์ วี นะแล้วทีนี้น้องมาเล่นอยู่ ขอเลยละกัน ขอเลยละกัน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะ cast อะไรคือแบบว่า Free Fire ก็ ไปสุ่มตู้อีโวมาแล้วนะคือแบบว่ามันไม่ออกอ่ะผมก็เลยท้อมาเล่น อาร์ วี หน่อยละกันไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไปไหม ดังไปไหมอะไร ขอหน่อยละกัน อ้า ขอขอขอจะสู้ใช่ไหมไอ้น้องชาย เอาใช่ไหมไม่ได้นะไม่ให้นะพี่พี่อยากเล่นอะน้อง เดี๋ยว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 เสียงเกมมันหายไปไหนเนี่ย โอเคฮะทุกคนมาแล้ว เสียงเกมหายเพราะว่าเวลาเอาแบบว่าที่ปัดหน้าจอลงมันแบบว่าจะเป็นเงี้ยเสียงเกมชอบหายอะทุกคนลดเสียงเกมแป๊บ ไม่รู้ว่าทุกคนเล่น อาร์ วี กันบ้างไหมคือแบบว่าผมเนี่ยเวลาเบื่อ Free Fire ก็จะมาเล่น อาร์ วี ตลอดเลยนะ ผมรู้สึกว่า Free Fire มันยังไงไม่รู้อะแต่ว่ายังเล่นไหมก็เล่นนะ ผมชอบทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ทำคลิปลง TikTok ด้วย ใครว่างๆก็ไปดูได้นะ TikTok ผมอะ ก็ลงคลิปไม่ค่อยเยอะหรอก ออกรองเท้าเจาะเวท เล่นไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ถ้าผมเล่นอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะ
Nope.
แบบว่าเข้ามาเล่นแบบว่าเฉยๆอะ แก้เบื่อ อาร์ วี อะไรเงี้ยแก้เบื่อ Free Fire อะไรอย่างงี้ โอ้ย mage ฝั่งตรงนู้นตาย โอ้ยคิกแนกว่ะซิลมันสู้คิกแนกได้นี่มั้ง ไม่รู้อะไรขนาดนั้นเอาเลยแวนตันมันดิ เล่นแม่งเลยเนี่ยเอาเลย เอาดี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  มาดีมาดีมาดีน้องดี โอ้โห ตายแล้ว ไวโอมาว่ะเพื่อน ถ้าผมอยู่นี่ผมตายปะ เฮ้ยน่าจะไหวนะเพราะว่ามีแวนอยู่ ไม่เป็นไร เคลียร์คลิปก่อนแล้วค่อยไปเอาบัฟฟ้า มาแล้วดูจากทรงทีมเราน่าจะแบบว่าได้เปรียบมากๆเลยนะ มั้ง ฝั่งนู้นเก้าคิวฝั่งเราสี่คิวได้เปรียบยังไงวะเอาอะไรมาได้เปรียบก่อน เลื่อเลย โอ้โหแล้ว ซิลมันฟาร์มช้าจังมั้งหรือเปล่าวะ น่าจะไวก็ได้ใครจะไปรู้ผมแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นพูดอย่างนั้นแหละมั่วๆ เอา dark ได้ปะเอาแม่งเอาให้หมดอะ เอาฝั่งนู้นได้ก็เอาเหมือนกันอะเอาใครยอมแพ้วะเอาดีเอาดีเล่นแม่งดี เอาดีมาดีมาดีแข่งขอมาดี ก็มาดีมาทำอะไรเหรอน้องหืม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 เอาไวโอมาทำไม เอาช่วยพี่ก่อนน้อง เอา เอาไวโอมาไงวะ เออ อะไรเดี๋ยว ผมนึกว่าเพื่อนมาเติมไอ้บ้าไวโอมันต้องอยู่เลนล่างไม่ใช่เหรอแต่บอกเขาแตกหมดแล้วไงก็เลยแบบว่าเดินกลาง อ๋อเขาเดินมาคู่กับมีน่าแล้วทีนี้เขามาช้ากว่า อ้าวโมจอสเอาไงเพื่อน สู้เขาไหมสู้ไม่สู้เอาได้ป้อมด้วยว่ะเอาสู้ไม่สู้เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ได้ป้อมแล้วไปเร็วเดี๋ยวดูดิ ดู carry กับ mage แล้วดิโอ้โหแม่งจ้วกใหญ่เลย เขาจ้วกใจเอาคิกแนกมาแล้วทำไง สู้สู้ไม่สู้ถอย คิกแนกนายทำอะไรลงไป เอาดูดิจะรอดไหม เดี๋ยวดิ ไหวไหมดูจากทรงไม่ไหวนะ ตุยไม่ตุยเอ้าเฮ้ยรอดว่ะ เยี่ยมเลย ทีมเราแม่งตึงเกิน แต่ว่า score kill มันไม่เกี่ยวนะฝีมือล้วนๆทีมผมอะ อันนี้ชื่ออะไรอะตาชัยปะ ตาชัยไหมเนี่ย ชื่อตาชัยใช่ไหมพ่อหนุ่ม นี่ตาชัยแม่งจะวัดว่ะทุกคน ไม่ต้อง ulti ฮะลงไปคุยกับลักมะม่วงเลย เสียงเกมมันดังไหมทุกคนเอาเสียงเกมแม่ง เสียวว่ะผมแบบว่าไม่ค่อยได้จัดเตรียมอะไรเลยอันนี้คือแบบว่าเข้ามาแย่งน้องเล่นเลยนะ ไอพี่นิสัยไม่ดี มาดูกันว่าเดี๋ยวน้องผมจะพูดว่าไงจบเกมเดี๋ยวไปดูแชทมัน คงไม่อะไรหรอกมั้งน้องผมมันแบบเฉยๆอะ อะไรก็ได้ บักปะไรเฮ้ย เมด เมดเอ้าอะไรคิงแนกทำไรทำไรนายทำไร นายทำอะไรของนายเนี่ย บักดวงทอดกรอบ ตาม คาแม่ง จะแย่งหรอกนี่ปฏิ มาดิน้องทำอะไรกัน กูอันติแม่งอ้ายเอาติดิวะ เอาอันติไม่ได้กดรัวๆเลยนะเนี่ย อืม อย่างน้อยก็ได้ assist วะ แต่ไม่ได้ assist ให้ไวโอ อืมเอาวะ แวนตุยฮะ สองแลกสี่หรือว่าแลกห้าน่าจะห้านะ เรียบร้อยผมไป ปล่อยตัวอะไรไปเนี่ยแม่งไม่น่าเรียก Dark Slayer เลย เรียกอะไรดีพญานาคม่วงเหรอ พญานาคม่วงก็มา น่าจะเรียกปลาไหลติดปีกปะ เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบัว แม่งทีผมมันตึงยังวะเฮ้ย ป่าแม่งไม่เอาเรื่องเลยวะตายตั้งสาม อ้าว อ้าวเฮ้ยแวนผมเกิดว่ะ อือหือ แจ้งโรงพยาบาลไหนครับเนี่ย โอ้โห แล้วมีผมไว้ทำไมครับ มามาเกิดมาเกิดมาเกิดมาให้หมด เกิดมาเลย อุ้ยเนี่ยเกิดมาวะ โดนผมชุดเดียวตายเนี่ยคอยดู ชุดเดียวตาย เฮ้ย ใจเย็นน้อง เออ ฟันแม่งให้เละเลย ก็แบบว่าชนะครับน้องๆอืมมันน่าดีใจตรงไหนคือผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไรบ้างวะไอเพชร นี่ diamond ฮะทุกคนแจมได้นะ มาแจมได้นะ หยอกพูดอย่างนั้นแหละไม่แจมหรอกโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะฮะมาดูกันว่าฮีโร่ผมมีอะไรบ้างก็มาแวะให้ดูหน่อยละกันโอ้ก็ธรรมดา เมื่อก่อนเนี่ยจะเชิญทำไมล่ะปะโถ อืมวันนี้โอ้วันนี้อะไรเมื่อก่อนกว่าจะขึ้นโล่ม่วงนะฮะทุกคนเมื่อก่อนไม่ใช่สีม่วงนะเป็นแบบว่าสีทองทองแล้วก็ข้างตรงกลางก็จะเป็นสีขาวมันขึ้นยากมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นี่เล่นไม่กี่ตาก็ขึ้นแหละ เอาเรื่อง ฮีโร่ผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครสนใจอยากเล่นด้วยผมไม่เล่นด้วยนะ <laughs> ปกติผมไม่เล่น Rov เข้าใจไหมโอเควันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ